สวัสดีค่ะคุณ Danail
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ค่ะ Prayatyont เรา
ก็มาเทิร์นร้อนเลยครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้เข้ามาดูรถแล้ว
เพราะว่าที่นี่มันให้ตังค์เยอะกว่า <laughs> มันเวลาเทิร์นรถคุ้มกว่าครับ
ให้ราคาดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
แล้วรถของ Prayatyont ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคครับ ครับ
สภาพเป็นยังไงบ้างที่ดูแล้วที่
ก็โอเคนะมันชอบดี
ค่ะ แล้วการบริการ
ราคาก็โอเค
ของ Prayatyont ล่ะคะ
โอเคเลยมันโทรหาได้24ชั่วโมงไม่ตา
โอ้ว้าวทำได้เลย
<laughs> โอเคได้ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะทิ้งท้ายภาษาจีนให้สักนิดนึง
ครับ อ่ะ
แนะนำคนที่จะมาซื้อรถมือสองกับเรา
这里买车还蛮方便的啊，服务也 OK。
谢谢你ขอบคุณค่ะ
<laughs> OK ครับ
บ๊ายบาย
ครับ
เราแก้ออกไง <laughs> คนอื่นใช้ไม่ได้